เดี๋ยวกูลงไปช่วยนนท์ก่อน
ไอ้สัตว์มาดิกูเดียวเดียวกับแทงอยู่เร็ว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 
กูชุบไอ้นนท์อยู่มึงยิงไปก่อน
ไปช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยแจ็คโดนไอ้เหี้ยแจ็คโดนกูก็โดนนะเนี่ย
ไปช่วยกูก่อนดิเฮ้ย
ล้มแล้วแทงล้มแล้วแทงล้มแล้ว
ไอ้แจ็คก็จะล้มแล้ว
ขอฮิวแป๊บนึง เดี๋ยวถังน้ำมันไปเติมด้วย
เหี้ยแจ็คแล้ว <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ฟุกไอ้ฟุกอะ
โอ้โหโคตรไกลอ่ะ
ออกซิเฟอร์ฆ่าจอก <laughs> ฆ่าคาจอก <laughs> ฟุกฆ่าจอกเลยเหรอไม่ธรรมดาเรา
เฮ้ยโดนกระทืบโดนกระทืบ
เฮ้ย
แจ็คแจ็คตีไปก่อนตีไปก่อน
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไปกูเลยก็ได้เอ้ยไปเดี๋ยวมึงรออยู่เนี่ยเดี๋ยวไปหยิบถังสุดท้ายฮะ
เออ
ไอ้แจ็คนิ่งๆไว้
เอาต้องขึ้นฝั่งนู้นไอ้สัตว์
ยิงแบบ
อะไรนะ
ยิงยิงคุ้มกันตัวเองไม่ต้องยิงให้กูยิง
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
แจ็คยิงขวาตัวไอ้ตัวขวาที่ตีกูอยู่เนี่ย Hunter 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 หูข้างบนล้มสองแจ็คยิง Hunter ก่อน
เอา
แจ็คยิง Hunter ก่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
บอส
ไหล
ไปช่วยไปช่วยมันกับกู
ไม่ต้องไม่ต้อง
วิ่งไปแล้วมึงก็อยู่ข้างล่างกูหยิบถังอีกถังหนึ่งให้เนี่ยเร็วๆอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
กูลุกแล้ว
โอ้ย
เอ้ยเฮ้ยแจ็คตรงนี้มีมียา
ขออีกสองถัง
เอ้ยถังถังมันอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวกูเดินข้ามฝั่งไปหาพวกไอ้แจ็ค
ยาหายไปไหนวะ
ไปไปพวกมึงสองคนไปเอาถังเดี๋ยวยิงคุ้มกันให้เร็ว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  แห่มาแล้วเนี่ย
ไอ้กูติดแล้วไม่ต้องยิงมันวิ่งเลย
วิ่งไปไหนอะ
ชาร์จมาไหนเนี่ย
เอ้า
เหี้ยติ้นใส่ตัวเองไอ้เหี้ยโฟกมึงบ้าไอ้แจ็คไปเลยกูช่วยโฟกเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยไอ้เชี่ยระเบิดมันรุนแรงอ่ะ
เฮ้ยชาร์จมาชาร์จมา
ไอเราก็กะระยะดีนะ
โฟกยิงผีด้วยนะตัวนั้นนะตัวนั้นนะตัวนั้นนะ
ไหวนะเพื่อนข้าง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 ล่างมีฮิวอ่ะ
ไหวไหวไหวยิงปิด
ตรงตรงไอ้แจ็คมียานี่กูจำได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่ ไอ้เหี้ยปิดมันไอ้เหี้ยปิด
ข้างล่างมีฮิวอยู่สามอันอ่ะ
ตรงปิดเนี่ย เนี่ยตรงปิดมียาเนี่ย
กดอะดรีนาลีนก่อน ไปเลยไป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 
เอ้ยไปทางไหนวะเนี่ย
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งมั้งใช่วะ
เฮ้ยเชี่ยดิ
เออขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
เราหลงทางกันเหรอ
เออนี่พูดจริงแล้วนะ
การไม่เล่นนานเป็นอย่างเงี้ยแหละ ไม่มียาแล้วว่ะ
เฮ้ยเขาโดนเขาโดน
อ๋อ หลบกูช่วยน้องอ่ะ
ไม่มีมุมช่วยเฮียนนท์เลยนึงโอ้ย เออได้มุมแล้วโดนอะไรอ่ะอ๋อม็อกเอ้ยไอ้นี่เหรอ เรียบร้อยละไอ้อ้วนล้มไอ้อ้วนล้มเดี๋ยวโดดลงไปช่วยมันก่อน
ไอ้นนท์ตาย
เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนรัก
แทงมา
งั้นเดี๋ยวกูประจำตรงนี้เองพวกมึงขึ้นไปเอาสองอันนู้นดี
แจ็คขึ้นมาเอาดิแทงมาแทงมาไล่
ไหนวะตรงไหนวะมันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยพ่อโทรมา
พ่อโทรมา
เออ แป๊บแป๊บเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนนะพ่อเดี๋ยวโทรกลับ พ่อกูถึงแล้วแน่เลยเหี้ย โอ้มึงจะบินไปไหนอ่ะเฮีย skill มึงนี่สูงตลอดเลย
ลูกผู้ชายอ่ะ ลูกผู้ชายอ่ะสู้ไม่ได้อ่ะสู้ไม่ได้อ่ะสู้ไม่ได้ก็ถอยดิ
เก่งกว่ากูตลอด
กูบวกก็
เฮ้ยอีปิดอีปิดอีปิด
แจ็คสองถังจัดเลย
แจ็คมนุษยชาติอ่ะ
ถึงแล้ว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 
มนุษยชาติอ่ะต้องการหวังมึงอยู่เว้ยแจ็คโยนลงมาแจ็คโยนลงมาให้บอสเก็บ
โยนลงมา
โยนลงมาเฮียอะไรกูเดี่ยวก็แทงอยู่ไม่เห็นจริงดิ
ไอ้แจ็คแจ็คก็คือมึงโยนลงมาก่อนเว้ยมึงมึงเหวี่ยงแขนมึงเหวี่ยงแขนทำกายภาพอะไรอยู่ไอ้แจ็ค
แทงล้มแทงล้มแทงล้มโอเคแล้วโอเคแล้วตอนเนี้ย
ไอ้บอสบอสข้างหลังมึงถังไอ้แจ็คโยนลงมาแล้วข้างหลังมึงอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บไม่มีเลือด
บอสมึงอย่าใช้คำนั้นเลย
<laughs>
บอสขอร้อง
เอาไอ้เหี้ยพวกมึงนอนอยู่อ่ะเฮ้ยเป็นที่อะไรอ่ะ
ใช่ใช่เขาเขาเขาน่าจะทำ damage
ไอ้แจ็ค
แจ็คอย่า
แทงสูง
มึงโยนลงมา
โดด
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูบอกแจ็คอย่าโดด
แจ็คถามตรงนั้นมึงรีบเหรอ
เฮ้ยผีมาไอ้ฝูงนึงแล้วสัตว์
บอสจอมืดเลยว่ะ บอสเดี๋ยววิ่งไม่วิ่งไปบอกพี่โอ๋นะว่าจอเสียแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงดูมันปีนขึ้นไปอ่ะแล้วแจ็คมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮียแจ็คแม่งโดดจากที่สูง
โอ้ยใครเขาสั่งสอนให้มึงทำอย่างนั้น ไอ้ฟุกกี้ไปเติมเลยฮะ
เออมันอยู่ ไอสัตว์จะเกาะหลังเลยกูหาพ่อมัน เอฟ ซี อยู่ไอสัตว์จ็อกกี้ <laughs> เฮ้ยไอบอสบอสมี Boomer ข้างหลังรถนั่นไง
ไอ้โหนี่อะบึ้มเลยเพื่อนเอาตายหมดเลยโอ้โหที่เด็ดเลยงานเนี้ย
บอสจ็อกกี้ข้างหลังมึงเอ้ยเออนั่นไง
จบเกมแล้วเดี๋ยวกูโทรหาพ่อก่อน
บอสยังไม่จบเว้ยเดี๋ยวจ็อกกี้จะแปลพักอยู่กับมึงเว้ย
กระทืบต่อด้วยผีโหดชิบหายเลย
<laughs> แจ็คบทเรียนที่สอนรู้ว่าอย่าโดดที่สูงนะเว้ย
เออ